ตอนนี้ครับผมอยู่กับชญานนท์ครับแม่แต่ว่าไม่ได้ไปต่อครับกีฬาจังหวัดหนองคายอยากให้พูดถึงบรรยากาศในการเล่นฟุตบอลเจ็ดสีหนะครับแล้วก็แน่นอนมีมดังไปทั่วประเทศแล้วก็อยากจะฝากอะไรถึงแฟนๆที่ตอนนี้เนี่ยเรากลายเป็นที่รู้จักไปทั่วประเทศแล้วครับ
ก็ตื่นเต้นครับ ครั้งแรกที่ได้มาเตะบอลเจ็ดสีครับ ก็ใฝ่ฝันมาตั้งแต่เด็กแล้วครับ ก็ ฝากทุกคน ติดตามโรงเรียนกีฬาจังหวัดหนองคายไปต่อๆไปด้วยนะครับ
แล้ววันปีนี้เรายิงไม่ได้ไม่เป็นไรแต่พูดถึงว่าไอ้ท่าตัว N เนี่ยสงสัยเหลือเกิน มันมาจากไหนครับ
ก็ มันเป็นชื่อจังหวัดด้วยครับ แล้วก็ ชื่อครอบครัวเป็นตัว N หมดเลยครับ แล้วก็
แน่ใจนะ
สำคัญที่สุดก็คือชื่อแฟนครับ
แฟนชื่ออะไร
ชื่อนุ่นครับ
โอเคอยากจะฝากถึงน้องๆหน่อยของกีฬาจังหวัดหนองคายเนาะที่ปีหน้าเขาจะต้องมาแล้วฝากอะไรถึงแฟนๆที่ตามเชียร์เราอยู่ครับ
ก็ น้องๆปีหน้าถ้าได้มาก็สู้ให้เต็มที่ครับ พวกพี่จะคอยเป็นกำลังใจให้ครับ
ปีหน้าจบขึ้นมหาลัยเรียนที่ไหนดีคณะอะไรดี
ยังไม่มีเลยครับ
ขอหน่อยแล้วกัน
ก็ ฝาก
เอาเร็วๆเร็วๆ
<laughs>
เขิน
ก็ยังไม่มี มหาลัยเรียนต่อเลยครับ
ก็ฝากเพื่อนๆฝากน้องๆนะครับกีฬาจังหวัดหนองคายครับแล้วฝากอะไรถึงแฟนๆสุดท้ายฝากถึงแฟนๆกับมีมที่เป็นตำนานนะตอนนี้ครับชญานนท์ครับ
ก็ขอบคุณครับอันดับแรกก็ต้องขอบคุณแชมป์กีฬา 7HD ด้วยครับ ที่ มีโอกาสได้มาสัมผัสครับ แล้วก็ขอบคุณอบจ.หนองคายครับ ขอบคุณผอ.จังหวัดหนองคาย แล้วก็ขอบคุณโรงเรียนครับ ขอบคุณสตาฟโค้ชขอบคุณเพื่อนร่วมทีมทุกคนครับ ที่ให้มาถึงจุดๆนี้ครับ
ปีหน้าเจอน้องๆผมใหม่
ปีหน้าเจอน้องๆผมใหม่ครับ
แล้วเจอกันครับกีฬาจังหวัดหนองคายและชายที่ดังที่สุดในตอนนี้ชญานนท์ โชคดีน้อง
สำหรับการแข่งขันฟุตบอลนักเรียน 7 คนแชมป์กีฬา 7HD